สวัสดีครับ ช่อง NK สายล่า วันนี้จะพาออกหมายจับตั๊กแตนกันเนาะ อันนี้ช่วงยามเย็นครับผม บริเวณหลังบ้านเนาะ มันเป็นป่าครับผม ก็ รอดูครับว่ามันจะมีตั๊กแตน หรือเปล่าเนาะ บริเวณนี้มันเป็นป่ารอบๆครับผม เป็นป่าพวกไอ้สาบ เสือไอ้สาบผีสาบสางอะไรเนี่ยครับ ต้นอะไรผมไม่แน่ใจเนาะตั๊กแตนมันชอบเกาะอยู่บริเวณนี้ เดี๋ยวพา เอฟ ซี มาหาตั๊กแตนกันดีกว่า มาดูว่าวันนี้จะ ได้ตัวไหมครับ เพราะว่า ออกล่าหาตั๊กแตนเนาะเผื่อได้ตัว เอามาทอดครับผม เห็นแล้วตัวหนึ่งครับ ตั๊กแตนปาทังก้าครับผม ก็เริ่มเริ่มตั๊กแตนเริ่มจับคู่ครับ เฮ้ เสียไหมครับนี่ครับผม กำลังจับคู่เลยครับอันนี้หัวค่ำนะครับ อันนี้หัวค่ำเดี๋ยวจับก่อนครับผม จึ๊บ ได้ครับคู่หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวคู่หนึ่งโอเค เดี๋ยวอันนี้ยังไม่มืดนะครับ นี่ยังไม่มืดนะ ยังมีตัวครับผมมีตัวแน่นอนอันนี้หมานะครับได้สองตัวแล้วสองแต้ม นะครับ หมาแล้วสองแต้มครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวรอให้มันมืดกว่านี้หน่อยแล้วไปจับกันครับ ถ้าอย่างนี้มีตัวแน่นอน โอเคครับผม นี่ครับผม เกาะคู่อีกแล้ว จับด้วย จึ๊บเรียบร้อย นี่ตั๊กแตนอะไรครับกินได้เลยต้องจับไม่พลาด พลาดพลาดพลาด อืมจับไม่ได้ตัวนี้จับไม่ได้ เรียบร้อยแล้ว ตั๊กแตน นี่อีกหนึ่งตัวครับ นี่ตัวเมียครับผม ชึบ เรียบร้อย ตั๊กแตนกำลังเริ่มขึ้นครับผม กำลังเริ่มขึ้นเนาะ โอเคครับ เรียบร้อย ตั๊กแตนตัวเขียวครับ เตรียมตัวจะดีดเตรียมตัวจะดีด ฮึบ เรียบร้อย มันยอดตัวครับ เรียบร้อยตัวนี้เป็นตัวผู้ครับ ตัวนี้เป็นตัวผู้เนาะ ป่าค่อนข้างรกหน่อย ไม่รู้ว่าตัวนี้จะกินได้เปล่าเนาะผมจับไปก่อน นี่ครับ มันไม่ใช่ปลาดังกะแต่มันทรงมันคล้ายอยู่นะ นี่ตัวครับ เห็นไหมครับกล้อง เรียบร้อย ตัวเมียตัวใหญ่ครับ ตัวนี้มันตั๊กแตนอะไรครับมันกินได้ไหมครับ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ปลาดังก้าเนาะแต่มันสีเขียว เห็นไหมครับในกล้อง นี่ครับ ตั๊กแตนอะไรไม่รู้ กระป๋อมครับกระป๋อมน้อย นี่ตัวเขียวครับปานังก้าตัวเขียวตัวอ่อนเนาะ กินอร่อยครับตัวนี้ทอดกินอร่อย นี่ อ๋อ ตัวเขียว หลบอยู่นี่ครับหลบอยู่หญ้าต่ำๆเนาะ ถ้ามองไม่ดีไม่เห็นครับ เรียบร้อย นี่ตัวเขียวเลยครับ จับหมดตัวผู้น่าจะเป็นตัวผู้ ตัวนี้ครับ เกาะอยู่ตรงนี้ นี่นะครับนี่นี่ตรงไป ฮึบ เรียบร้อย ตัวผู้ตัวเล็กครับฮึบ โอ้ย กำลังขึ้นครับตั๊กแตน มีไม่เยอะเท่าไหร่ครับไม่ค่อยหนาตาเท่าไหร่ครับแต่ก็พอมีตัวอยู่ให้เก็บ ติดตามไปเรื่อยครับ นู่นยอดโน่นนะเห็นไหม นู่นนั่นอีกตัวหนึ่ง นู่น นั่นอีกตัวหนึ่งตัวเมีย ส่วนตัวนี้ ตัวผู้ครับ ขอจับก่อนแป๊บนึง เรียบร้อย เชี่ย นี่ มาซูมครับ เตรียมจะกระโดดแล้วครับตัวนี้ เรียบร้อย เรียบร้อย หนึ่งตัวครับ ตัวเล็กตัวเล็ก นี่ครับเจออีกตัวครับตัวเมียอันนี้ตัวเมียปาดากา เรียบร้อย ตัวนี้กินได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับตัวตั๊กแตนแบบนี้เดี๋ยวจับไปก่อน คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับเพราะว่าจับตั๊กแตนเนาะนนต้องวนจับครับ มันจะไม่ได้ตัวนี้ตัวนึงครับผม เอาอยู่นี่ มันตัวเมียมันกาตัวเมีย ก็มีข้างบนนี้ตัวหนึ่งครับ วันนี้ตัวเขียวเนาะ ตัวกำลังตัวอ่อนกำลังโตครับเนี่ยครับ ตัวเขียวกินอร่อยครับตัวเขียวนี่ทอดมันมัน ทอดกินกับข้าวนี่แซ่บมาก นี่ตัวครับตัวเล็กตัวผู้ อันนี้เป็นรอยคราบ ตั๊กแตนเนาะมันลอกคราบครับผมตั๊กแตนปาทังก้า รอยมันลอกคราบ นี่เป็นคราบของมันครับดู คราบตั๊กแตน นี้ผมได้ผมก็จะเทใส่รวมไว้นะครับรวมไว้ใส่สบู่ไว้มันจะได้ไม่ตายเนาะ นี่ครับผลงานก็ประมาณนี้แล้วเนาะจับแป๊บเดียวครับ โอเคเดี๋ยวจับกันต่อครับ โอเค นี่ครับผม เดี๋ยว เรียบร้อย ข้างในครับมีตัวนึง ข้างในตัวเมีย มีตัวครับตัวผู้เห็นไหมครับ อยู่ตรงข้างหน้านั้น เออเกือบรถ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 ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบรถ เรียบร้อย มันจะขึ้นเกาะยอดเนาะตั๊กแตน ตัวใหญ่ครับตัวเมียปาทังก้าตัวใหญ่ นี่ตัวครับผม มันเตรียมท่าจะกระโดดแล้วนะครับตัวนะ ฮึบ เรียบร้อย ครับผมเห็นชัดไหม ต้องหลบไฟหน่อยครับพอดีกล้อง ผมเพิ่งถ่ายตอนคืนครั้งแรกเนาะยัง โฟกัสเรื่องไฟไม่ได้ต้องขอโทษด้วยนะครับผม นี่ครับ นี่ ยังปรับค่ากล้องไม่ได้เนาะพอถ่ายกลางคืนออกล่าตอนคืนครั้งแรก เดี๋ยวมีถ้ารอบ ถ้ารอบต่อไปถ้ามีออกหาอย่างนี้อีกก็เดี๋ยวก็หาข้อมูลครับผมเพื่อตั้งค่ากล้องเนาะ โอเค อันนี้ตัวเขียวครับไอตัวเขียว เห็นชัดไหมเอ่ย นี่ครับไปที่นี่เนาะ นี่ครับไอตัวเขียว เหมือนมันเพิ่งลอกคราบมาครับผม มันยังอ่อนอยู่เนาะมันยังเด็กอยู่ มีตัวผู้ตัวเล็กครับ นี่ก็ครับนี่เป็นตัวเมียเบ้งเนาะนี่ครับผม เรียบร้อยครับ มันจะชัดนี่ครับทางแทน นู่นนู่นนี่ตัวครับ เดี๋ยวเก็บตัวนี้ก่อนตัวนู้นตัวผู้ครับ ตัวหนึ่งปึ๊บ ตรงนี้ตัวครับ
ดับ
นี่ตัวหนึ่ง ยอดโน้นอีกตัวครับ นี่ตัวครับ เห็นไหม ดงเลยครับตรงนี้มันเยอะหน่อย จับเพลินเลยครับตรงนี้ มันตัว ตัวเขียวอันนี้ตัวเขียว ตัวเขียวครับอันนี้ตัวเขียว ได้เรียบร้อย เขียว ตรงนี้ตัวหนึ่งครับผม นู่นตัวนึงครับ โหตรงนี้จับยาวๆเลยครับนี่ นี่นี่แอบอยู่ตรงนี้ครับผม นี่ แอบอยู่ อืมเกือบหลุดเกือบหลุดนะครับผมเกือบหลุด นี่ตัวนึงครับ ดงเลย นี่ตัวหนึ่งจับยาวๆเลยครับผม เรียบร้อย ต้นอะไรไม่รู้นะครับเนี่ย ต้นนี้เขาว่า ปลานิลชอบกินนะต้นเนี้ยเรียกต้นอะไรนะ ปลานิลกินได้ครับปลานิล ปลากินพืชนะชอบครับ อ๋อตรงนี้ครับผม นี่เดินลุยแล้วมันยังอยู่เลยครับดู เดี๋ยวครับ ขนาดวนไปวนมาครับเนี่ย มันขึ้นมาอีกเนาะ โอเคครับตรงนี้ได้ห้าหกตัวเลยครับ เกาะอยู่กับต้นอะไรไม่รู้นะเนี่ย โอเค เกือบชนครับตัวนี้ อยู่ตรงนี้เลย เนี่ย ยังไม่จับคู่นะครับตั๊กแตนหรือมันจับคู่ไปแล้วก็ไม่รู้เนี่ยครับเหมือนมันเพิ่งกำลังลอกคราบเนาะ มันยังไม่น่าจับคู่ถ้าน่าจับคู่มันจะขึ้นเยอะกว่านี้ครับ อันนี้มันยังน่าเพิ่งลอกคราบอยู่ประมาณสักสี่ห้าวันเดี๋ยว มันดูเนี่ยครับตัวมันยังอ่อนๆอยู่เนาะเหมือนมันเพิ่งลอกคราบครับตัวเนี้ย ตัวมันยังอ่อนๆอยู่มันยังไม่แข็ง เพราะว่าผม ตอนนี้มันยังจับได้ตัวที่มันยัง เดี่ยวๆอยู่ ผมเพิ่งจับเข้าคู่ได้แค่สองคู่เอง นี่ครับผม ตัว โอเค นี่ครับ ชอบเกาะอยู่ต้นแบบนี้เนาะตั๊กแตน อะไรอ๋อ นี่ครับผม สีไม่เห็น เดี๋ยวสีไม่เห็นนะครับนี่ครับ นี่ตัวเขียวครับตัวเขียวเนาะนี่ นี่ครับจับ เอาได้เนาะ พักหนึ่งครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเทรวมใส่ถุงเนาะ เทรวมใส่ถุง นี่ตัวเขียวครับ ตัวเขียว ตัวเขียวครับ ชุบ เรียบร้อย นี่ครับชุบ เรียบร้อย ช่วงตรงแถวๆนี้มีแล้วตัวผู้นะครับตัวเล็กๆเนาะเนี่ยครับผม มีแต่ตัวผู้ ปึ๊บตัวเมียไม่ค่อยเจอนะครับ เหมือนตั๊กแตนมันยังไม่เข้าคู่กันครับผม เหมือนตั๊กแตนมันยังไม่เข้าคู่เนาะ ตัวผู้ก็จะเยอะ มันยังไม่เข้าคู่กัน นี่ครับผมนี่ก็ตัวผู้ครับ ดงมันเป็น ต้นอะไรไม่รู้ผมไม่แน่ใจเนาะ ต้นแบบเนี้ย ตั๊กแตนเยอะ นั่นนั่นนั่น วนไปวนมาแหละครับเดี๋ยวก็เจออีกครับเพราะมันกำลังขึ้นเรื่อยๆเนาะตั๊กแตน นี่ครับผม นี่ก็ตัวผู้ครับ นี่ตัวเขียวครับ ตัวเขียวตัวใหญ่เนาะ เรียบร้อย นี่ตัวนึงครับ เห็นไหม ฮึบ เรียบร้อย ตัวผู้ฮึบ ฮึบ นี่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 ครับผม เจอแล้วครับ คู่คู่ที่สามเนาะจากที่จับมา ตัวนี้เป็นเข้าคู่คู่ที่สามครับ ก็มันใกล้แล้วใกล้ฤดูผสมพันธุ์ของตั๊กแตนแล้วเนาะพอมันจะปลายต้นหนาวจะปลายหนาวแล้วจะปลายฝนต้นหนาวเนาะนี่ครับอันนี้คู่หนึ่งปึ๊บ เรียบร้อย อีกตัวนึงครับตัวผู้ ตัวผู้จะเล็กกว่าตัวเมียเนาะตั๊กแตน นี่ตัวนึงครับตัวผู้ นี่ตัวผู้ นี่ตัวเขียว อันนี้ตัวเขียวอุ๊บ เรียบร้อย นี่เป็นตัวเมียครับผม ตัวผู้ เออน้ำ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  โอ้ยน้ำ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  นี่วนกลับมาแถบเดิมนะครับมันก็ยังมีตัวนะครับผมวนหาวนไปวนมาก็ยังเจอตัวที่มันขึ้นเนาะ เนี่ยครับ มันก็ยังขึ้นเรื่อยๆครับตั๊กแตนเนาะมันมีเยอะครับ ป่ามันเยอะเนาะทางนี้ผมเลาะหาไปแล้วนะ แต่มันก็ยังขึ้นอยู่ครับ ตัวเขียวครับนี่ตัวเขียวเนาะมองเห็นไหมเอ่ยนี่ครับ หลบอยู่นี่ ก็คลิปนี้ ว่าจะ พอก่อนนะครับ คลิปนี้เนาะมันเหมือนมันยาวแล้วเนาะ เดี๋ยวไปสรุปยอดรวมทีเดียวเลยนะครับ ว่าคืนนี้ได้เท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันดีกว่า โอเค ค่อนข้างเหนื่อยนะครับแล้วก็แบต แบตไฟมันเริ่ม จะหมดแล้วเนาะ ไอ้แบตกล้องด้วยครับก็จะหมดละ เดี๋ยวไปรวมผลงานกันดีกว่า นี่ครับเป็นผลงานรวมเนาะ หาได้พักหนึ่งครับ นี่ ได้เยอะอยู่นะครับ พอกินจานนึงครับ พอหามาได้ก็พอได้จานครับผมดู โอเคครับใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามช่อง NK สายล่าด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง NK สายล่าครับ ใครชื่นชอบคลิปแบบนี้เนาะก็ฝากกดติดตามด้วยก็ เดี๋ยวมีเวลาก็จะออกล่าอีกครับ หาตั๊กแตนเนาะ เพราะว่าช่วงนี้กำลังถึงหน้ามันพอดีเลยแต่มันยังไม่ค่อยจับคู่ครับตั๊กแตนโอเคครับผมยังไงฝากติดตามช่องด้วยครับ สวัสดีครับ